สวัสดีค่ะ หนูชื่อโรสนะคะ โรสได้อาศัยอยู่กับลุงและก็ป้าของเธอค่ะ พ่อกับแม่ของโรสต่างได้หย่าร้างกัน ไปคนละทางและทิ้งให้โรสได้อยู่บ้านกับลุงกับป้าของเธอตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่เธอยังเรียนอยู่ป.1 ตั้งแต่เธอยังจำความได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เธอเป็นสาวขึ้นมาแล้วค่ะ ป้ากับลุงได้ส่งเสียเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็ก บุญคุณนี้มันช่างใหญ่หลวงกับเธอมากค่ะ ถึงจะไม่ใช่พ่อกับแม่แท้ๆของเธอก็ตาม แต่โรสก็รักและเทิดทูนเหมือนพ่อกับแม่แท้ๆของเธอค่ะ โรสเป็นคนที่เรียนดีมาก ตอนนี้เธอเรียนจบมหาลัยแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับปริญญา รอวันรับปริญญาใกล้จะถึงนี้แล้วค่ะ คุณป้าจ๊ะ วันที่หนูได้รับปริญญา หนูขอให้คุณป้ากับลุงไปรับปริญญากับหนูได้ไหมจ๊ะ ป้าก็จะไปอยู่แล้วล่ะลูก เรื่องแบบนี้มันสำคัญมากเลยนะ ป้าจะไม่ให้กำลังใจหลานสาวของป้าได้ยังไงล่ะ จริงไหม ป้าแสงพูดออกมาด้วยหน้าตายิ้มละลื่น และลูบหัวเธอเบาๆ ป้าแสงรักโรสมาก เหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งของแกค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้าที่คอยดูแลหนูอยู่ตลอดเวลา คอยเลี้ยงส่งเสียหนูเรียนจนจบ ถ้าหนูไม่ได้ลุงกับป้า ป่านนี้หนูคงจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไม่รู้ โรสพูดพร้อมขยับตัวเข้าไปใกล้ๆ และกอดป้าของเธออย่างอบอุ่นค่ะ ในระหว่างที่โรสกับป้าคุยกันอยู่นั้น ลุงเม่นได้กลับมาบ้านพอดีค่ะ ลุงเม่นทำงานเป็นยามที่บริษัทแห่งหนึ่ง เขาได้ออกเวรมาตอนเช้า เป็นงานประจำของลุงเม่น ก็พอมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวอยู่บ้าง ก็ยังดีที่มีงานทำประจำอยู่ที่บ้าน ลุงเม่นเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมากเลยค่ะ โรสกำลังกอดกันอยู่กับป้าแสง เธอมองไปทางด้านหลังของป้าแสง เธอเห็นลุงเม่นพอดีค่ะ อ้าว ลุงเม่นมาพอดีเลยจ้ะป้า เธอได้รีบบอกป้าทันทีที่เห็นลุงกลับมา เธอรีบขยับตัวออกจากอ้อมแขนของป้าแสง และป้าก็หันไปถามสามีของแก อ้าว ตาแกมาแล้วเหรอ เป็นยังไงเหนื่อยไหม มามานั่งก่อนสิ ป้าแสงคุยกับลุงเม่น แกชอบเรียกฉายาว่าตาแก เพราะลุงเม่นผมงอกหมดหัวแล้ว แต่แกก็อายุแค่40ต้นๆเองนะคะ แกยังดูหนุ่มๆอยู่เลยค่ะ ผิดแต่ว่าสีผมของแกขาวไปหมดแล้ว คุยอะไรกันป้ากับหลาน ลุงเม่นนั่งลงเก้าอี้พร้อมถอดถุงเท้า ดูสีหน้าท่าทางแกตอนนั้น แกคงเหนื่อยมากเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกตาแก ฉันคุยเรื่องเลื่อยเปื่อยกับหลานมันน่ะ เรื่องไปรับปริญญาหลานสาว ตาแกจะไปด้วยไหม ก็ไปสิ จะไม่ไปได้ยังไง แต่ว่าบอกฉันก่อนก็แล้วกันนะ ฉันจะได้ลางานถูก เรื่องสำคัญแบบนี้ ฉันไม่พลาดหรอก ยิ่งเป็นหลานสาวของฉันด้วย โรสได้ยินลุงพูดกับป้า คุยกัน เธอยิ้มชื่นใจขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะทุกคนดีกับเธอมาก และให้กำลังใจเธออยู่ตลอดเวลา อ้าว แล้วไอ้มัดล่ะ มันอยู่ไหน ยังไม่ตื่นอีกเหรอ แม่แสง ลุงเม่นมองหาลูกชายของตัวเองที่วันๆไม่ค่อยจะอยู่บ้าน มีแต่ไปแล้วก็นอนต่างกันกับรถมากเลยค่ะ ดีที่ว่ามัดเป็นคนที่ชอบขยันทำมาหากิน เรื่องกับข้าวกับปลาทางบ้านก็ไม่ได้ซื้อกินเลยค่ะ มีแต่พี่มัดคอยหามาให้ทำ บางวันก็ได้ปลามั่ง กุ้งมั่ง หอยมั่ง สารพัดเลยค่ะ ยังเลย เมื่อคืนนี้ไอ้มัดมันมานอนดึกน่ะ ป่านนี้มันยังไม่ตื่นหรอก ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ปล่อยให้มันนอนไปเถอะ ไปเราไปกินข้าวกัน ไปโรส มัดเป็นพี่ของโรส2 ปีค่ะ สองคนไม่ค่อยสนใจกัน เพราะต่างคนต่างโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ถึงจะอยู่บ้านหลังเดียวกันก็ตามแต่ก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่ เพราะอีกคนคนหนึ่งก็เป็นเด็กเรียน อีกคนคนหนึ่งก็เป็นเด็กบ้านๆ ไม่ชอบเรียน เพราะเหตุผลนี้จึงทำให้สองคนต่างไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน และก็ไม่ค่อยได้พูดกันค่ะ และอีกอย่าง มัดก็ระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองอยู่ด้วย ที่ไม่อยากเข้ามาใกล้ๆน้องสาวของเขา เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่ายังไงเขาก็เป็นผู้ชาย ถึงจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆก็ตาม แต่เขาก็ไม่อยากเข้ามาหารถอยู่ดี เพราะเขากลัวรถจะวางตัวไม่ถูก มามาจ้า กับข้าวมาแล้วจ้า รถยกกับข้าวมาวางไว้ที่โต๊ะ ขณะที่ลุงกับป้านั่งรอเธออยู่ ได้อะไรกินล่ะ ลุงพูดขึ้นมาเหมือนกับหิวข้าวมากเลยค่ะในตอนนั้น เขาจ้องมองดูกับข้าวอย่างขมักเขม้นกินเหมือนอยากจะกินเร็วขึ้น อ๋อ รถได้แกงปลาช่อนนะคะ ปลาที่พี่มาร์ทหามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละจ้ะ เออ นั้นลุงกินแล้วนะ ลุงจะได้เข้าไปนอน หลังจากที่ทุกคนได้รวมตัวกันแล้ว ทุกคนก็ได้ลงมือกินข้าวอย่างอร็ดอร่อย ส่วนโรสนึกเป็นห่วงพี่มาร์ทกลัวว่าจะนอนลืมกินข้าว เธอเลยคิดอยากจะไปปลุกพี่มาร์ทให้ขึ้นมากินข้าวพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวลุงกับป้ากินไปก่อนนะจ๊ะ รถจะขึ้นไปปลุกพี่มัดมากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ พอป้ากับลุงได้ยินเธอพูดถึงลูกชายคนดีของเขาถึงกับมองหน้ากันและก็ยิ้มหัวเราะกันเบาๆค่ะ ก่อนที่ป้าแสงจะพูดขึ้นว่า ไปเถอะลูก ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้มากินข้าว ไปดูซิว่ามันยังอยู่หรือเปล่า จ้าป้า งั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ เธอว่าแล้วเธอก็ละสายตาออกไปทันทีค่ะ รถเดินขึ้นไปบันไดตรงไปที่ห้องของพี่มัด เสียงเคาะประตู ป๊อกป๊อกป๊อก พี่มัดคะ รถเองค่ะ พี่มัดตื่นหรือยังคะ เธอได้แนบใบหน้าของเธอไปที่ประตูห้องของพี่มัดเพื่อจะฟังคำตอบ แต่เผอิญกับจังหวะที่พี่มัดเปิดประตูห้องออกมาพอดีค่ะ อะไรเหรอรถ เขาพูดพร้อมกับคิ้วขมวดและก็เปิดประตูห้องออกมาค่ะ อุ๊ยพี่มัดคะ จังหวะเดียวกันเธอได้แอ่นตัวและก็แนบใบหน้าไปที่ฝาประตู ในขณะนั้น ทำให้เธอได้เสียการทรงตัว รถได้เซและแอ่นตัวไปเกาะไหล่พี่มัดอย่างแรงค่ะ ใบหน้าของเธอซบลงไปที่หน้าอกหนาๆของพี่มัด จนทำให้เหตุการณ์นี้ทั้งพี่มัดและก็รถเกาะกันอยู่ครู่หนึ่งพร้อมทั้งสายตาได้จ้องมองกันราวเหมือนไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้อง เหมือนเป็นแฟนกันเลยทีเดียวค่ะ โรสตั้งสติได้เธอได้ดันผลักพี่มัดออกจากเธออย่างรวดเร็วค่ะ โรสขอโทษนะจ๊ะพี่มัดโรสยังไม่ทันได้ระวังตัวเลยนะจ๊ะ พี่มัดยิ้มและหัวเราะและยื่นมือมาลูบหัวเธอเบาๆอีกครั้ง อะไรโรสอะไรพี่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนาว่าแต่ขึ้นมาหาพี่มีอะไรเหรอ โรสก็ว่าจะมาเรียกพี่ไปกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ โรสแกงปลาช่อนอร่อยมากเลยนะจ๊ะปลาที่พี่เอามาเมื่อคืนนี้นะจ๊ะโรสเลยอยากจะให้พี่ไปกินด้วย กินเถอะกินเถอะพี่ยังไม่หิวนะ โรสลงไปกินก่อนพี่เถอะไป โรสยืนหน้าบึ้งงอนเบาๆก่อนจะลงไปหาลุงกับป้าอีกครั้ง ก็ได้ก็ได้จ้ะวันหลัง โรสไม่มาเรียกแล้วนะจ๊ะคนอุตส่าห์คิดถึงและอยากให้ไปกินด้วย เธอทั้งบ่นทั้งน้อยใจหันหลังให้พี่มัดก่อนจะลงบันไดไปข้างล่างค่ะ ตอนนั้นพี่มัดเห็นสีหน้าของเธอไม่ค่อยจะดีเขาเลยคิดสงสารและรู้สึกแคร์เธออยู่เบาๆค่ะ ก็ได้ก็ได้พี่จะไปกินให้ก็ได้นะแต่พี่ขอทำธุระเสร็จก่อนเดี๋ยวพี่ตามลงไป รถได้ยินคำพูดของพี่มัดพูดขึ้นมา แต่มันก็ไม่อาจฟื้นความรู้สึกของเธอมาได้ เพราะเธอเสียความรู้สึกตั้งแต่ทีแรกๆแล้ว และเธอก็รู้สึกว่าตอนนั้นความรู้สึกของเธอก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกค่ะ แค่อยากจะเห็นพร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวเท่านั้นเอง เธอเลยงอนงอนน้อยใจพี่ชายของเธออยู่เบาๆค่ะ เพราะเธอคิดไว้ในใจว่าอีกหน่อย เธอจะได้รับปริญญาแล้วเร็วๆนี้ เธอจะไม่ได้อยู่บ้านแล้ว รถก็จะไปหางานทำประจำ และอีกอย่างรถก็ไม่อยากให้พี่มัดทำตัวห่างเหินกับเธอแบบนี้ เหมือนเธอไม่ใช่น้องสาว เธออยากให้ความสำคัญกันมากกว่านี้ และสนิทกันมากขึ้นค่ะ เพื่อวันข้างหน้าพี่มัดกับเธอจะได้วางตัวแบบสบายๆ ทุกอย่างจะได้ง่ายขึ้น เธอคิดแบบนี้มานานแล้วค่ะ รถเลยอยากจะพยายามเข้าหาพี่ชายมากขึ้น ถึงจะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆก็ตาม แต่เธอก็ผูกพันกับเขา เพราะพี่มัดก็มีส่วนเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ อ้าวรถทำไมเดินมาทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะลูก ไม่มีอะไรหรอกจ้ะป้า ก็แค่เสียความรู้สึกนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ ไปสนใจมันทำไม มากินข้าวกับลุงนี่มา ใครมันจะไม่กินก็ช่างมัน จ้าลุง รถกินข้าวไปแบบช้าๆ เหมือนเธอจะกินข้าวไม่อร่อยเลยค่ะ เธอกินข้าวได้ 2-3 คำ ลุงจ๊ะ ป้าจ๊ะ หนูอิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะจ๊ะ เธอรีบลุกขึ้นออกจากโต๊ะอาหารทันทีและตรงไปที่ห้องของเธอ ด้วยอารมณ์และเสียความรู้สึกค้างอยู่ เธอปิดประตูห้องเงียบ ทันใดนั้นก็มีเสียงพี่มัดเดินลงมาข้างล่าง อ้าวแม่ยังไม่อิ่มอีกเหรอครับ ยังเลย แล้วเองทำอะไรอยู่นะ มาช้าจังเหรอ โธ่แม่ผมยังไม่เสร็จธุระเลย ผมเสร็จแล้วผมก็รีบมาเนี่ยแหละ แล้วรถล่ะครับแม่ รถกินอิ่มแล้วมันก็เข้าห้องของมันไปเมื่อกี้นี่แหละ น้องเขารีบอิ่มจังเลยแม่ เอาแล้วแม่จะไปรู้กับน้องเขาไหมเนี่ย มัดพูดและหันหน้าไปมองดูห้องของเธอ ด้วยสายตาที่สงสัย และแล้วเสียงพ่อของมัดก็อดที่จะพูดขึ้นไม่ได้ว่า แล้วเองไปคุยอะไรกับน้องเขาล่ะ ทำไมน้องเขาถึงอารมณ์เสียหงุดหงิด เอาแต่นั่งเงียบ พ่อดูน้องออกนะ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับพ่อ ผมก็พูดกับน้องดีๆนั่นแหละ มัดทั้งกินข้าวทั้งนั่งคิดพลางก่อนจะลุกขึ้นไปข้างนอก ผมอิ่มแล้วนะครับพ่อ มัดปล่อยช้อนกลางด้วยอารมณ์หงุดหงิดเหมือนกันค่ะ เอ้าไอ้นี่ก็อีกคน กินนิดเดียวเองมันเป็นอะไรของมันวะปวดหัวกับลูกจริงๆเลยแต่ละคนเนี่ย ไปปล่อยมันไปเถอะนาตาแก เดี๋ยวเขาก็หิวเขาก็มากินเองแหละน่าเขาโตแล้วนะ ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกันแหละ แล้วฉันก็จะไปนอนละฉันเหนื่อยมาทั้งคืนแล้วเนี่ย พ่อเม่นได้แต่มองตามลูกชายก่อนที่ลูกชายจะเดินออกจากบ้านไป และพ่อเม่นก็กำลังจะเดินเข้าไปพักผ่อนอยู่ในห้องพอดีค่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่ามัดก็มีความรู้สึกแคร์รถเหมือนกันถึงจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆก็ตาม แต่มัดก็รักของมัดแบบนี้ที่เขาเป็น ที่เขาไม่อยากจะพูดคุยกับโรสมากเกินไปนั้นเพราะมัดกลัวใจของตัวเองที่จะอดหลงรัก โรสจริงๆไม่ได้ค่ะ ขนาดอยู่แบบนี้ก็ทำให้เขาคิดมากเอาการอยู่เหมือนกันแต่เขาก็เป็นผู้ใหญ่พอที่รู้จักควบคุมสติอารมณ์ไม่ให้หวั่นไหวทำร้ายเธอได้ เขาเลยเลือกที่จะไปข้างนอกบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นค่ะ พอตกเย็นมามัดก็ได้กลับมาบ้านแล้วอารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นค่ะ และเขาก็เห็นโรสกำลังรดน้ำผักอยู่ที่หน้าบ้าน มัดค่อยๆเดินเข้ามาหาโรสแบบช้าๆ โรสพ่อกับแม่ล่ะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่จ้ะพี่ ลุงแกเพิ่งตื่นนะจ๊ะแล้วแกก็พาป้าไปตลาดเมื่อตะกี้นี่เองจ้ะ พี่ไปไหนมาเหรอกลับมาซะเย็นเชียว โรสมองหน้าพี่มัดและทำหน้าตาบึ้งบึ้งดูเหมือนไม่สนใจเขา พี่ไปเล่นบ้านเพื่อนมาน่ะ มาพี่ช่วย มัดได้ยื่นมือไปจับถังบัวที่มือของเธอในขณะนั้นกลิ่นเหล้าที่เขาได้กินมากับเพื่อนๆมันส่งกลิ่นมาที่เธอแรงมากทำให้โรสรู้ว่าพี่ชายของเธอ เมาเหล้ามาแน่นอนเลยค่ะไม่งั้นคงไม่แสดงนิสัยแบบเป็นตัวของตัวเองแบบนี้กับเธอ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่เดี๋ยวโรสทำเองได้จ้าพี่เข้าบ้านเถอะนะจ๊ะ เอาไม่เอานะเดี๋ยวพี่ช่วยทำให้นะโรสไปนั่งดูพี่เลยไป โรสตอนนั้นเธอขัดขืนพี่ชายไม่ได้เพราะแรงดึงของเขามันแรงมากค่ะ เขาได้ดึงถังบัวออกมาจากมือของโรสเพื่อที่จะแย่งรดน้ำผักและดอกไม้ มัดได้ผลักเธอออกจากแปลงเบาๆจนทำให้โรสเซเกือบล้มทั้งยืน โอ๊ยพี่มัดคะผลักรถแรงจังเลยค่ะรถเจ็บนะคะพี่ทำเบาๆก็ได้ค่ะ พี่มัดค่อยๆรดน้ำผักเบาๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวผักรดช้ำหมด ระวังระวังหน่อยนะคะพี่ รถไปนั่งดูพี่เลยนะ เดี๋ยวพี่ทำให้เอง รถจะได้สบายสบายไงล่ะ เขาพูดจาตอนนั้นรถคิดว่ารถจะพูดยังไงยังไง มันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะเธอคิดว่าพี่มัด เขาไม่ค่อยมีสติแล้วค่ะ เธอได้แต่ปล่อยให้พี่มัดรดน้ำต้นไม้และดอกไม้จนเสร็จ ตั้งแต่นั้นมาจึงทำให้เธอรู้จักนิสัยพี่มัดที่แท้จริงแล้วว่า เขาก็มีความอ่อนโยนและเป็นห่วงเธอเหมือนกัน แต่เป็นเพราะเขาไม่กล้าแสดงออกกับเธอเท่านั้นเองค่ะ และแล้วก็ถึงวันรับปริญญาของเธอ วันนั้นของรถก็มาถึงค่ะ เธอแต่งตัวสวยมากและคนในบ้านก็ไปแสดงความยินดีกับเธอ พวกเขาได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสนุกสนานและมีความสุข รวมมีพี่มัดอยู่ด้วยค่ะ เขาเป็นมือกล้องให้เธอ และเธอก็ได้ขอถ่ายรูปกับพี่มัดพี่ชายของเธอ เพื่อเป็นที่ระลึกก่อนที่จะไปหางานทำต่อค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ